Kia ora Aotearoa สวัสดียามเช้าจากฮากะเฮาส์รีสอร์ทนะฮะ อันนี้ให้ดู ภายในบริเวณจุดต้อนรับโรงแรมนะครับผม ก็เป็นโฮสเทลนะครับ ข้างในก็นอนรวม 6 เตียงก็สบายๆนะครับ ก็วันนี้นะครับจะไปผจญภัยกันต่อนะ ตอนนี้ก็คือตื่นตั้งแต่ ตี 4:30นะครับ แต่ตอนนี้ตี 5แล้วนะ วันนี้เราจะไปปีนเขากันอีกนะครับ อยู่บริเวณ Wanaka นี่เองนะ เพื่อไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งเดี๋ยวพระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นตอนตี 5:55นะครับ โอเค ไปกัน ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วนะฮะ นี่ อันนี้ตัวรีสอร์ทนะครับ ตอนนี้ก็ขับรถออกมาจากรีสอร์ทแล้วนะครับ ก็ยังมืดๆอยู่เลย แต่ว่าก็ดู เริ่มที่จะสว่างแล้วนะฮะ ก็มีรถขับ
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
มาเป็นเพื่อนด้วยนะครับ น่าจะไปจุดเดียวกัน จุดที่ผมจะไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น track เดินภูเขานะครับ เดินขึ้นเขา ทั้งหมดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ เรียกว่า Roys Peak Track นั่นเองนะครับ วันนี้อากาศดีนะ ดูพยากรณ์อากาศแล้วก็โผล่หัวออกมาดู บนฟ้าแล้วอากาศดีเมฆน้อยนะครับ ก็เลยจะไปปีนเขากันไปขึ้น track กันนะครับ คิดว่าเป็น track ที่ไม่น่าจะยากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลานจอดรถ Roys Peak แล้วนะฮะ นี่คือคนที่มาก่อนหน้านะ มากันเยอะแล้วอะ ผมเองก็ต้องเตรียมเสบียงนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เวลาเนี่ยอย่างน้อยก็ 5 ชั่วโมงนะ เขาบอกว่า 5-6 ชั่วโมง ก็เลยต้องขนเสบียงขึ้นไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะน้ำเนี่ย Roys Peak 16 กิโลเมตร 6 ชั่วโมงนะครับ Roys Peak Track 5-6 ชั่วโมง 16 กิโลเมตร return โอเค เริ่มจากตรงนี้เลย ช่วงแรกของการเดินก็เริ่มชันขนาดนี้แล้วนะครับ ตอนแรกไม่นึกว่าจะชันขนาดนี้นะครับ ชันมากเหมือนกันนะ ตอนแรกคิดว่าจะแบบ ไม่เหนื่อยเท่า ที่ปีนขึ้นเมาคุกวันแรกนะ นี่คือชันของแท้ นี่คือแทร็กของแท้เลย ไม่มีบันไดเลยนะ ว้า สวยงามมาก ยังขึ้นไม่ถึงไหนเลย <laughs> ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ ขาขึ้น 3 ชั่วโมง ขากลับอีก 3 ชั่วโมง ทั้งหมด 16 กิโลเมตร ความสูง ยังไม่รู้เท่าไหร่ ยังไม่ได้อ่าน เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึง ให้ดูความสวยงาม ฝรั่งคนนี้เดินไวมากครับ ตอนนี้คือ จะกลับตัวก็ไม่ได้ จะไปต่อไป ก็ต้องไปให้ถึง ตรงนี้ มีน้องแกะมาเล็มหญ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีเจ้ากระต่ายตัวน้อย อยู่ข้างๆตรงนั้นน่ะ ดุกดิกดุกดิกอาจจะมองไม่ค่อยเห็น ยังไปไม่ถึงไหนเลย ตอนนี้ผ่านมาน่าจะประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ดูวิว โอ้สวยงามเลย ยังไม่เห็นจุด วิวที่เป็นไคลแม็กซ์นะครับ จริงๆอ่ะไม่น่าพายเป็นเป้แบบสะพายข้างมาเลย แต่เราไม่มีไง ก็เลยต้องเอาแบบนั้นมานะ แล้วขนแบบสัมภาระไม่รู้จะขนขึ้นมาทำไมนะ นมบ้างน้ำบ้างนะ เพราะกลัวว่าจะแบบ3 ชั่วโมงแล้วมันจะ หิวอะไรอย่างเงี้ยนะขึ้นไป ก็เลยเอามา เดี๋ยวคงต้องจิบไปเรื่อยๆนะให้มันหมดไปบ้างบางอย่างนะ โอเค รู้สึก ไม่ใช่อะไรรู้สึกเมื่อยไหล่แล้ว ตรงนั้นพระอาทิตย์เริ่ม ที่จะผ่านภูเขาขึ้นมาแล้วนะฮะ ตรงนี้น้องเต็มไปหมดเลยน่ารักจังเลย มีมองกล้องด้วยน้อง ตอนนี้เวลา 6 นาฬิกานะครับ พระอาทิตย์ก็โผล่พ้นเมฆมาแล้วนะครับ โห นั่นคือหนทางที่เราจะต้อง ปีนป่ายขึ้นไปอีกนะครับ ไปจึงถึง แถวแถวยอดตรงนู้นเลยอ่ะ แสงทองทาบทา ทิวทุ่ง บนขุนเขานะฮะ ให้ดู สภาพผมก่อนแล้วกัน จริงๆน่าจะใช้สเป้ อันเล็ก ที่สะพายหลัง เพราะว่า มันสมดุล ระหว่างไหล่และบ่าสองข้างนะฮะ มันจะได้ไม่เมื่อย ตอนนี้ก็คือ สลับกันไปทีละข้าง ก็เลยในคราวเดียวเนี่ย มันเลยรับน้ำหนักเยอะ ตอนนี้มันไม่ได้เหนื่อยมากนะ แต่มันหนักของเนี่ย แล้วก็บ้าหอบฟางอีก เอาน้ำ เอานม เอาแอปเปิล เอากาแฟป๋องขึ้นมาด้วย เดี๋ยวต้องคอย กำจัดสัมภาระนะครับ ด้วยการเติมเข้าไปในพุงนะฮะ ทีละนิดทีละหน่อยนะ ลดความเหนื่อยล้า แล้วนี่จะร้องทำไมเนี่ย ร้องอยู่ได้ ชื่อน้องแบะหรือเปล่า ม้านั่นร้องฮี่ฮี่ แกะนั่นร้องแบะแบะ ใช่ไหม ทั้งม้าทั้งแกะ ร้องยังไง ร้องฮี่แบะฮี่แบะฮี่แบะ ใช่ไหม โอ้สวย ท่านั้นเลย น้องแบะ ตามทางเดินเนี่ยมันก็จะมีเป็นรั้วกั้นแล้วก็บันไดอย่างนี้นะครับ เป็นการพิสูจน์ความอึดของเราอีกทีนะครับ ในการให้เราขึ้นบันไดนะ เป็นการบอกว่าผ่านด่านที่1ผ่านด่านที่2แล้วนะ ไม่หรอกจริงๆนะคิดว่าน่าจะเป็นรั้วแกะมั้ง เดา อันนี้เป็นแกะของฉันอยู่เขตนี้ แกะของฉันอยู่เขตนี้อะไรเงี้ย เอาแกะมาปล่อยไว้นะ เดาล้วนๆนะครับ ใครรู้ก็บอกได้นะครับ มันจะมีรั้วกั้นแล้วก็จะมีเป็นบันไดอย่างเงี้ยนะ แล้วมันแกะปีนบันไดได้เปล่า ไม่น่าจะปีนได้นะ มันคงไม่ ยกขาขึ้นไปปีนบันไดได้นะ ไอ้นี้ไม่รู้นะ จริงๆพอขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็มีจุดที่ไม่ได้ชันด้วยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยก็เริ่มไม่ชันละ ไอ้ตรงข้างล่างเมื่อกี้ชันมาก ไอ้เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นทางไหม เริ่มไม่ชันแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวขึ้นไปก็จะมีจุดที่ชันอีกนั่นแหละนะ คิดว่า แต่ก็ดีคือมันทำให้เราได้พักเหนื่อยตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่า ชันตลอดนะครับ เดินไม่ไหวนะครับ ตอนนี้คือ กำหงไทยไว้แน่นเลยนะ อย่างกับว่าเวลาเรากลัวผีแล้วเรากำพระ นี่เราก็กำหงไทยไว้แน่นเลยนะครับ เพื่อให้มันเป็นพลังจิตในการช่วยเรานะ ยอดตรงนั้นก็คือสิ่งที่ผมกำลังขึ้นไปนะฮะ แต่ไม่ได้ขึ้นไปทางนี้นะ นั่นมีเจ้านกด้วย ดูทางนี้สิ อันนี้ไว้สำหรับนักปีนเขามือฉมังนะฮะ ผมต้องขึ้นไปทางนี้นะ โห นี่เราขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วล่ะครับเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 นาฬิกานะครับ 1 ชั่วโมงครึ่งแล้ว ด้านบนนั้น มีเครื่องร่อนด้วย หายไปในกลีบเมฆละ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็นู่นเลย นั่นแหละ เห็นคนข้างบนไหมฮะ เหนื่อยด้วยใจจริงๆ นี่ก็ขึ้นมาประมาณ 80% แล้วนะฮะ ตรงนั้นคือวิ่งเทรลลงมาเลย
And lights and stuff like that.
โอ้ สุดยอดมาก ขึ้นกันตั้งแต่ไปกี่โมงวะเนี่ย จริงๆถ้าให้ดีให้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นก็ต้อง ตั้งแต่ประมาณตี 3 ตี 4นะครับ อันนี้คือตื่นไม่ไหว เมื่อคืนกว่าจะนอนก็คือเที่ยงคืนแล้ว ต้องนอนตั้งแต่แบบหัวค่ำ เนาะ เริ่มเห็น ยอดเขาหิมะแล้วนะครับ สวยมาก ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไป บนก้อนเมฆนะครับ เมฆมันคลุมยอดเขาไปแล้ว โอ้ เดินกลับหลังนะครับ อยู่ท่ามกลางหมู่เมฆแล้วนะฮะ เดินอีกไม่ถึง 10% ก็จะเป็น Roys Peak Lookout นะครับ ยังไม่ได้เป็นตัว peak ตัว top นะฮะ ตัว top ต้องเดินไปอีกนะ นี่เลย อยู่ท่ามกลาง หมู่เมฆจริงๆด้วย ไร้สิ้นแสงแดงฉานของดวงอาทิตย์ ตอนเดินคนเดียวนะ เราก็เดินถ่ายอย่างเงี้ย ไม่ไหวแล้ว แต่พอคนเดินผ่านเราต้อง อ๋อ มีเรี่ยวมีแรง <laughs> อ๋อฟ้าเริ่มเปิดแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณ Roys Peak Lookout แล้วนะครับ นี่ เดินไปทางขวาก็จะเป็น Roys Peak Viewpoint นะ อีก 80 เมตร 5 นาที ก็คือนี้ ฟ้าปิดอย่างรุนแรง แม่เจ้า อะไรเนี่ย แต่ตัวนู้นเริ่มเปิดแล้วนะ ใกล้ๆอ่ะ แล้วก็ถ้าไปอีก 1.5 กิโลนะครับ ก็เป็น Roys Peak อีก 30 minute นะครับ แล้วด้านหน้าเราเนี่ยก็จะเป็น toilet ห้องน้ำนะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูห้องน้ำก่อน เพราะปวดฉี่ ไปครับ ไหนๆแล้ว อีก 1.5 กิโล ตอนเนี้ยข้างหลังผมฟ้ามันยังปิดอยู่นะ ก็เลย เอาเป็นว่าอีก 1.5 กิโล 30 นาที ขึ้นมาแล้วก็ เอาให้สุดแล้วกันนะครับ ด้านล่างตรงนั้นน่ะ คือ Roys Peak นะครับ ที่เป็นจุด viewpoint นะ สวยมาก นี่คือ Southern Alps นะครับ แต่ละยอดเนี่ยก็จะมีชื่อแตกต่างกันออกไปนะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปต่ออีกนิดเดียวเลยนะฮะเนี่ย อีกนิดเดียวละ อีกนิดเดียวนะครับ ก็จะถึง Roys Peak แล้วนะครับ เราก็เดินตามคนข้างหน้าไปนะ นี่สวยมาก ตอนนี้ก็ถึง Roys Peak แล้วนะครับ ตอนนี้ราวๆ 8:30 นะครับ เมื่อกี้ขึ้นมาถึงประมาณ 8:15 นะ ถึง Roys Peak ก็ ประมาณ 3 ชั่วโมงอย่างที่เขาบอกจริงๆ สวยงามมาก ยอดเขาแหลมๆข้างหน้านี่นะครับ ก็เป็นยอดเขาที่สุดสูงที่สุดจากจุดตรงนี้นะ ชื่อว่าเขาทิทิเทีย ซึ่งแปลว่ายอดเขาสีขาวที่มีหิมะปกคลุม เป็นภาษาเมารีนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษคือ Mount Aspiring นั่นเอง สวยมาก ด้านบนนั่นก็จะเป็น Roys Peak นะครับ อันนี้ก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่าง Roys Peak กับ Roys Peak Viewpoint นะฮะ เดี๋ยวก็ต้องเดินไปข้างล่างนะครับ ด้านล่างนั่นก็คือทะเลสาบ Wanaka นั่นเองนะ สวยงามมาก ปุยเมฆนี้ก็ วนอยู่อย่างเงี้ย นี่คืออัลเตลัวนะครับ ดินแดนแห่ง ทิวเมฆขาวยาวเหยียดนะครับผม ด้านล่างนั้นก็คือเมือง Wanaka นะครับ แล้วก็มีทะเลสาบ Wanaka แล้วก็จะเห็นเส้นทางเดินนะฮะเนี่ยเส้นทางเดินที่เดินขึ้นมานะครับ แล้วก็ที่จอดรถนู่นอยู่ข้างล่างตรงนู่นเลยไกลๆเลยนะฮะ แล้วก็ตรงข้างหน้าผมนี่ก็จะทางลงไป Roys Peak นะครับ อ๋อสวยมาก เดี๋ยวก็จะเดินลงไปดูที่Roys Peak Viewpoint นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยตอนเดินขึ้นไปที่ Roys Peak ตอนจุดสูงสุดของมันเนี่ย ไอ้ตรง viewpoint ก็เหมือนเมฆมันจะเคลื่อนออกนะครับ แต่พอตอนนี้ลงมาเนี่ยตรง viewpoint เนี่ยเมฆก็ลอยมาปิดอีกแล้วนะครับ มันลอยวนมาปิดอีกแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม
I've asked and then I realized.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 9:30 นะครับ Roys Peak สวยมาก กำลังเดินไปที่ปลาย Roys Peak นะครับผม นี่ก็กำลังถ่ายรูปกันเต็มเลย นี่ ดูข้างหลังก่อน อ๋อ สวยมาก สวยปะ เอาไป จะไปดูข้างหน้ากันนะครับ คนไปมุงกันเต็มแล้วอะตอนนี้ เมื่อกี้เขาก็ถ่ายกันทีละคนทีละคนนะ แต่เดินต้องระวังระวังหน่อยนะครับ ทางมันก็แคบหน่อยนะ โอ้นั่นก็คือทางเดินที่ขึ้นมาตอนเช้านะครับ ด้านล่างก็เป็นหมู่บ้านวานากะนะครับ แล้วก็ ข้างหลังนี้ข้างบนสุดนู่นนะที่มีเมฆบังก็คือ ขึ้นไปแล้วนะเมื่อกี้นะ สุดปลายยอด Roys Peak นะฮะ เราขึ้นไปสูงมากเลย โอ้ นี่เลยเมื่อกี้ขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะครับ พูดหลายรอบมากเลยอะ สวยมาก ตอนนี้ก็อยู่บน ยอด Roys Peak กับ นักท่องเที่ยวคนอื่นๆนะครับขึ้นกันมาเต็มเลยนะ
It was, I know, we were going to be sick, and then 2.5 hours later we're here.
ก้อนเมฆกำลังลอยมาอีกแล้วนะครับเนี่ย
About some photos before the.
สวยแต่เสียว หมุนให้ดู360องศานะครับ ต้องด้านนี้นะ สวยมาก ได้เวลาเดินกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้ว คิดว่ากว่าจะเดินลงข้างล่างเนี่ยก็คงถ่ายรูปอีกหลายรูปเลย <laughs> ป่าก็ไป 11 โมง ตอนขาขึ้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามีแกะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ เนี่ยที่เห็นแกะเยอะๆนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นฟาร์มแกะนั่นเอง นะครับแล้วก็ที่เขากั้นคอกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นคนละเจ้าของก็เลยกั้นเป็นรั้วเป็นคอกเอาไว้กว้างๆเลยนะทีนี้เนี่ยพอเป็นฟาร์มแกะเนี่ยมันก็จะถึงฤดู เอาเนี่ยมันร้องอีกแล้ว <laughs> มันก็จะถึงฤดูที่มันต้องออกลูกนะครับ ฤดูที่แม่แกะจะออกลูกแกะนะก็จะเป็นช่วงตุลาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงวันที่ 1 ตุลาคม ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยนะครับ ไอทางเดิน track Roys Peak เนี่ยเขาก็จะปิด track นะครับ ไม่ให้เดิน เพราะว่าเขาก็กลัวว่าแกะเนี่ยจะเครียดแม่แกะจะเครียดตอนที่ช่วงออกลูก แล้วก็อันที่สองคือถ้าสมมติว่าแม่แกะเครียดเนี่ย ก็จะทำอันตรายกับนักท่องเที่ยวได้นะครับ แล้วก็บริเวณนี้มันเป็นสถานที่ส่วนบุคคล เขาเลยต้องให้เกียรติแก่เจ้าของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เลยต้องปิดช่วงที่มันเป็นเซนซิทีฟนะ ละเอียดอ่อนต่อเรื่องของแกะนั่นเองนะครับ ใครที่จะมาเนี่ยก็อาจจะต้องเล็งวันนะครับ ถ้ามา 1 ตุลาถึง 10 พฤศจิกายนนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ขึ้น ก็จะไปเปิดอีกทีตอน 11 พฤศจิกายนนั่นเอง ตอนนี้ก็เวลา 11 โมงแล้วกำลังเดินลงไปที่ฐานนะครับผมใครที่จะมาเดินนะครับ แนะนำให้มาตอนเช้าๆนะครับ หรือว่าตอนเย็นเนี่ยดีที่สุดนะ ตอนที่ไม่มีแดดนะครับ ยิ่งตอนช่วงฤดูใบไม้ผลิเข้าฤดูร้อนหรือเป็นฤดูร้อนเนี่ยโหพอแดดจัดนี่ร้อนนะครับ ถ้าลมไม่พัดอันนี้นี่ตอนนี้ลมพัดนี่ก็สบายหน่อยนะครับ ถ้าลมไม่พัดนี่ร้อนเลย ผมต้องถอดเสื้อนอก เอาข้างในออกอะไรเงี้ยวิวก็จะแบบเป็นวิวที่แสงแดดเจิดจ้า อันนี้คือแกะนะฮะ แล้วก็นี้เป็นที่กั้นคอกแกะนั่นเอง แล้วก็มีบันไดไม่ให้แกะขึ้นไปได้นะ ก็คือสรุปว่าตรงเนี้ยเป็นฟาร์มแกะนั่นเอง แล้วก็กั้นรั้วเอาไว้เป็นอาณาเขตของแต่ละเจ้าของนะ